สวัสดีครับนะวันนี้เราก็มาถึงกันที่ วัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่เราจะ พาทุกท่านมารับชมนะบารมีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกัน นี่ก็เราเข้ามายังบริเวณในตัววัดกันแล้วนะนี่ก็โอ้มีการสร้างนะ หลวงพ่อเปิ่นองค์ยังใหญ่เลยนะครับ ทุกท่านอยู่ทางบริเวณด้านนี้นะนี่เดี๋ยวพารับชมกันนะครับ เราก็ มายังจุดบริเวณจุดจอดรถ ของทางวัดนะครับนะวัดบางพระ นะอำเภอนครชัยศรี นะครับจังหวัดนครปฐมนะตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถที่กำลังมีการบูรณะนะครับผมนะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงพ่อเปิ่นบริเวณทางด้านในวัดกันเลยนะครับ นี่มาทางด้านในนี้ ตรงนี้ก็เหมือนจะมีตลาดด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้มีตลาด นี่ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของทางวัด บางพระนะครับ ที่เราได้พาทุกท่านมารับชมกันนะสำหรับจุดนี้นี่ก็เป็น โบสถ์โบราณเลยนะครับนะก็มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์กัน นะครับอย่าง นี่ นะก็กำลังมีการบูรณะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะครับว่า จะมี วัตถุมงคลนะรุ่นไหนให้เราได้ เช่าบูชากันบ้าง นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศ ทางวัดนะปัจจุบันเลยนะวันนี้วันที่ 29 มีนา 2568 นะครับที่เราได้พาทุกท่านมา ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำตกนะน้ำตกอย่างสวยเลยนะครับ นี่ ทางด้านนี้ เป็นบรรยากาศคนคึกคืนมากเลย นะสำหรับวันนี้นะครับ นี่ก็เป็น อีกจุดหนึ่งอีกวัดหนึ่งที่เราทางช่องเราขอแนะนำให้ทุกท่านมานะ ทำบุญนะครับมากราบสักการะหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่เป็น รูปเหมือนนะครับ โอ้ทางล่างมีเป็น รูปปั้นเป็น น่าจะเสือนะ นี่นะครับเป็นเสือนะครับ ตรงนี้เป็น หนุมาน ปราบไพลี นี่หนุมานปราบไพลี ของวัดบางพระ จุดบูชาวัตถุจะอยู่ ตรงกุฏิพระ อุดมนะครับ กุฏิหลวงพ่อเปิ่นนะอยู่บริเวณด้านในโน้น ตรงนี้นะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะสามารถมาปิดทองกันได้นะ ที่บริเวณจุดนี้คาถาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นะครับนี่เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะ โอ้สวยสดงดงามนะครับทุกท่าน นี่เป็นหลวงพ่อเปิ่น สาธุครับกับใครที่ยังไม่เคยมาเห็นที่วัดนะทางช่องเราก็มีโอกาสได้มาก็ถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมมากันไกลครั้งนี้ก็ พามาชมกันถึงวัดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูวัตถุมงคลบริเวณภายใน กุฏิ หลวงพ่อเปิ่นบริเวณด้านในนี้ นะครับใครที่จะมาเจิม นะใครที่จะมาเจิมหรือว่าเช่าวัตถุมงคล ก็เปิดเวลา 7.00 ปิดเวลา 16.00 ด้วยกัน นี่เข้ามาทางด้านนี้เลยนะครับก็มี ญาติโยมนะ มา กันเยอะเลย ตรงนี้ก็เป็นสรีระสังขารนะครับ บริเวณด้านในนี้นะ ก็ เป็นปิดทองหลวงพ่อเปิ่นนะครับนะ สำหรับจุดบูชาวัตถุมงคลจะอยู่ทางด้านนี้ นะจุดบูชาวัตถุมงคลนี่สามารถเข้ามาดูกันได้ นี่เป็นรูปเหมือน นะ1,200นะนั่งขี่เสือนะ3,500อันนี้40,000 45,000เดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลกันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นทองคำปี33 80,000 80,000อันนี้ปี41 8,000อันนี้ก็ปี41เหมือนกัน ตัวเลขน่าจะ250,000ปีเป็นมีเนื้อทองคำด้วย อันนี้ปี33 50,000ปี33ปี34นะครับ100,000อันนี้ปี35 75,000นี่25,000ปี59ปี33 60,000ปี36ปี36ปี33 45,000นะครับ ด้านล่างก็เป็นนี่ล็อกเก็ต 45,000ปี33อันนี้หัวเสือก็40,000ปี40ปี30นะครับ150,000นี่พร้อมเลี่ยมทองเลย อันนี้150,000นะปี35พระกริ่งนะ300,000ปี36นะครับนี่ปี33นะ15,000ฝังตะกรุดทองคำนะด้านในปี36 2,000แล้วก็อันนี้ปี41 8,500หลวงพ่อเปิ่นนะปี41 5,500มันก็มีนี่หัวเสือนะ5,000เนื้อเงินอันนี้8,000ปี59อันนี้ทองคำนะครับ150,000ปี35นะครับเป็นเหมือนจะเป็นทรงเจ้าสัวนะปี35 5,000นี่5,000ปี35 34ปี34 2,500 5,000ตรงนี้ปิดปี43นะก็จะมีรุ่นเก่าๆปี19 50,000 อันนี้5,000ปี25ปี19 25,000ปี19ปี19นะครับ30,000นี่เป็นเนื้อนวะ5,000ปี08 30,000นะปี08อันนี้ปี37นะครับ 8,000 บาท ปี37มหากรุณาที่ระลึก เปิดโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะ นี่10,000 บาท ก็มีหลากหลาย ตรงนี้800แล้วเนี่ย เอาไปแขวนนะแขวนบ้าน หน้าบ้านนะครับเนี่ย350 150 200อันนี้2,000แบบยืนนะ2,000ครับ อันนี้ก็450 600 300หลวงพ่อเปิ่นขนาดเล็กนะตั้งหน้ารถ300 บาทนี่400 บาท อันนี้เป็น ยาหม่องสมุนไพรตะไคร้หอม80 บาท ก็ใบฝากเสริมดวงชะตานะบูชา100 บาท นะครับ เป็นพระพิฆเนศ ปี52 300ปี56 800ปี49 1,500ปี53นะครับ500
ขอบคุณครับ
52 600 ปี60นะมี150 100นะครับ250 300นะ ครุฑก็มี150แล้วก็ปี56 500ปี56ปี57ปี35นะครับก็มีหลากหลายรุ่นเลยพระปิดตาก็มี พระปิดตาปี37 5,000นะครับปี37 1,500อันนี้ปี37 8,500ปี35หลวงพ่อเปิ่น 8,000มีปิดตา ปี36ปี40ปี44ปี35ปี34ปี36นะครับก็ราคาตามนี้เลยนะครับ ปี41ปี37นะปี33 500 1,000นะ ปี35นะครับ 1,000 บาท ปี53ก็มีหลากหลายรุ่นนะ อาจจะบอกว่าได้ไม่หมดนะ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ตู้วัดนะครับณปัจจุบันเลยนะ ในเงินใน 5,000 หน้าเสือ แล้วก็ปี65 150ปี57 100 บาท โอ้โหวันนี้ เบี้ยแก้นะ 1,500 เบี้ยแก้ ก็จะมีพรมด้วยนะพรมนี่มีหลายขนาดเลย อันนี้ก็ 8,000 8,500 นะ ข้างในก็ 23,000 13,500 บาท หลากหลายขนาดนะ 35,000 ด้านในองค์ยังใหญ่เลย นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ วัดบางพระนะที่เรา พาทุกท่านมารับชมกัน สาธุครับ ตรงนี้ก็เป็นสรีระสังขาร หลวงพ่อเปิ่น ก็เป็นบรรยากาศที่วัดบางพระนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะก็ มีชาวจีนชาวต่างชาติมากันเยอะเลยนะครับ ทุกท่านทุกคนนะก็ พาชมบรรยากาศรอบๆตัววัดกันนะสำหรับวันนี้ก็พาชมวัตถุมงคลนะหลวงพ่อเปิ่นกันด้วยนะครับ แล้วก็กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อเปิ่น นะครับที่บริเวณวัดบางพระเลย ใครที่ มีโอกาสได้มานครปฐมก็ แวะเวียน มากราบท่านนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่วัดที่ทางช่องได้ พาทุกท่านมารับชมกัน สวยสดงดงามนะครับสาธุครับทุกคน นะวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม นี่อยู่ติดกับ แม่น้ำเลย โอ้ ทางหน้านี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับ ไหลผ่าน อยู่ ข้างๆบริเวณวัดเลยนะ ก็สามารถมาให้อาหารปลากันได้นะครับนะที่ บริเวณ ที่วัด บางพระแห่งนี้นะโอ้ปลาตัวยังใหญ่เลยทุกท่าน นะครับ ก็สามารถมาให้อาหารปลากัน ได้นะอาหารปลานะครับขอไป <laughs> ลิ้นกระดกไปหน่อย อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่รวยๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ วัดบางพระนะจังหวัดนครปฐมมากราบหลวงพ่อเปิ่นกัน สาธุกันทุกท่านทุกคนนะครับ มาสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ